Hello สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปค้นหาตำลึงจากทุกซอกทุกมุมของระบบเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งระบบเกมก็มีความซับซ้อนแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งจากหลายๆส่วนเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ มาดูการทำ quest ประจำวันกันนะครับ ให้เราเล่นทุกโหมดของเกมก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็สามารถรับรางวัลได้หมดแล้ว ในส่วนนี้สายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยต้องทำให้ได้ทุกวันนะครับ ในส่วนของนั่นนี้ก็ยังมี quest ทั่วไปแล้วก็ quest ซ่อนด้วยนะครับ ข้อท้ายเนี่ยค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ อัพเวลทำกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองครับ เขตแดนครับ ในโหมดนี้เนี่ย เราจะต้องไปปราบกบฏก่อนนะครับ มันสามารถปราบได้วันละ10 ครั้งครับ มีโอกาสได้ตำลึงหลายครั้งได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ดวงนะครับ แต่การันตีได้ทุกวันแน่นอนครับ กดช่วยเพื่อนดับไฟไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ได้เยอะไหม ก็พอได้พอมีนะครับ ไปดูชีวประวัติตั้งทีม Battle กันครับ ในส่วนนี้เราสามารถลง Battle ทั่วไปได้ 3 ครั้งนะครับ เราสามารถซื้อเพิ่มตาม VIP ของเราได้เลยครับ มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชวนเพื่อนในกิลด์ของเราลงเนี่ย เราจะได้โอกาส drop เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนนี้ต้องใช้ดวงพอสมควรครับ มันเปิดไพ่5ใบ ถ้าเกิดเราเปิดได้เจอตำลึงเนี่ย ก็ดวงดีครับ Arena ถ้าเกิดว่าเราชนะคู่แข่งเนี่ย เราสามารถได้ตำลึงนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ แนะนำให้ค่อยๆผ่านทีละคน2คนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตำลึง ในส่วนของ Arena เนี่ย อันดับก็มีส่วนได้ของเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถชนะคู่ต่อสู้ที่อันดับสูงกว่าเราได้เนี่ย อย่าไปกดสู้นะครับ เพราะจะทำให้เราเสีย turn ฟรีครับ กดตรงดาบอะครับ ที่มันเขียนว่าสู้5ครั้งครับ ในตรงนี้เนี่ย ถึงแพ้หรือชนะเราก็ยังได้รางวัลในการ drop นะครับ เมื่อตีครบแล้วเนี่ย อย่าลืมกดรับรางวัลด้วยนะครับ มาโหมดหาสมบัติกันต่อเลยครับ ส่วนนี้ตำลึงค่อนข้างจะ drop ง่ายอยู่นะครับ แต่ป้ายที่จะเปิดเนี่ยสิหายากมากแล้วก็ขายแพงด้วย แนะนำให้ซื้อตรงมอครับวันละ2หรือ3ครั้งครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเพื่อนที่จะสู้ได้นะครับ เอาที่เราสู้ชนะก็พอครับ ถ้าแพ้ก็คืออดรางวัลเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อกดตามจำนวนครั้งเนี่ย เราสามารถรับรางวัลได้ด้วยนะครับ กลับมาหัวข้อชีวประวัติเหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นส่วนของบันทึกลับแม่ทัพครับ เราไปดูรางวัลในการชนะขุนพลตัวนี้ก่อนนะครับ ได้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีทั้งตำลึง มีทั้งท่าประสานแดง มียันแล้วก็มีเงินด้วยครับ การที่แม่ทัพแต่ละตัวจะโผล่ออกมาได้เนี่ย เราจะต้องเคลียร์ด่านชีวประวัติให้ได้ก่อนนะครับ แล้วมันก็จะโผล่ออกมาครับ เห็นเตียงเลี้ยวด้านขวามือไหมครับ ตรงนั้นแหละครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย ผมจะไปลองตีดูครับ เผื่อชนะ น่าจะสบายครับ มันมีแค่3ตัว โอเค วินครับ เรียบร้อย รับรางวัลครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะงงกันหลายคนนะครับ ว่าเล่นยังไง ให้กดรูปขาตรงมุมด้านบนซ้ายครับ พอกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งตามเป้าหมายของมันครับ แล้วเราก็กดโจมตีครับ การตีตรงนี้เนี่ย 5 ครั้งจะได้กล่องรางวัลครับ ส่วนเราสามารถตีได้ 10 ครั้งเพื่อที่จะเอาของนะครับ ในส่วนการตี 10 ครั้งเนี่ย จะมีโอกาสได้ตำลึงอยู่แล้วครับ ผมได้ทุกวันครับจากตรงนี้ ถ้าใครตีตัวส้มได้ให้ตีตัวส้มเลยนะครับ เพราะว่ารางวัลจะเยอะสุดครับ ดีสุด ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตีตัวเดียวก็ได้ครับ ไปให้ครบ 10 ครั้งก็พอ นี่ครับ มันมาแล้วครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ เราตีครบแล้วเนี่ย เราก็กดรับรางวัลที่เราเลือกเอาครับ ในส่วนของสัตว์เทพเนี่ย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นการตีแม่ทัพอารักขา ตรงนี้ตามเลเวลของเรานะครับ มันจะกำหนดว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงจะตีได้ครับ สำหรับแม่ทัพอารักขาจูล่งเนี่ย ผมเลเวล 72 สามารถตีได้เลยครับ ได้ตำลึง ได้เศษสัตว์เทพ แล้วก็ได้ของอัพสัตว์เทพด้วยนะครับ แม่ทัพอารักขาตัวต่อมาเลเวล74ครับ โหดมาก ร้านปรารถนา ซึ่งในนี้มันก็ให้เราทำ quest ครับ เมื่อเราทำ quest ครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถรับรางวัลเป็นตำลึงแล้วก็เป็นหินม่วงได้ด้วยนะครับ ม่วงเอาไว้ซื้อของในร้านค้าตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนหน้าแรกนี้เนี่ยเราสามารถรับฟรีได้นะครับ เลือกได้ 3 ชิ้นครับ บุกเมืองยึดแดน ส่วนนี้เราจะต้องมีกิลก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาฟาร์มตำลึงได้ครับ แต่ละเมืองเนี่ยจะฟาร์มตำลึงได้ไม่เท่ากันนะครับ เมืองใหญ่จะอยู่ตรงกลางครับ จะได้ตำลึงเยอะมาก มาดูว่าเมืองไหนได้ตำลึงเท่าไหร่อยู่ที่มุมด้านขวานะครับ จะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมานะครับ คือมันจะมีช่วง 2 เท่า 3 เท่าครับ ช่วงนั้นเนี่ยตำลึงจะเพิ่มทวีคูณเลยครับ จบกิจกรรมกิลเราอยู่อันดับไหน ก็จะได้รางวัลตามนั้นนะครับ ศึกชิงเจ้า กิจกรรมนี้จะมาทุกๆวันอาทิตย์นะครับ มีเวลา 24 ชั่วโมง เล่นแบบ arena เลยครับ ตีเอาอันดับให้มันสูงที่สุดครับ รางวัลดีมากเลยนะครับตรงนี้ ส่วนนี้จะได้รางวัล 2 อันนะครับ ก็คือรางวัลอันดับ แล้วก็รางวัลขั้นขุนนางครับ ตอนนี้เราเข้ามาส่วนของกองทัพหรือว่ากิลด์แล้วนะครับ การผ่านแต่ละด่าน เราจะต้องตีชนะให้ได้ 4 กองนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้ดวงล้วนๆครับ รางวัลดีสุดคือตำลึงครับ ส่วนนี้ยังมีรางวัลของกิลด์ด้วยนะครับ กิลด์ไหนที่ผ่านด่านอันดับ1เนี่ยจะมีรางวัลเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งรางวัลก็ดีเลยนะครับ ตรงนี้จะมีรางวัลการผ่านแต่ละด่านด้วยนะครับ เพื่อนๆในกิลด์เนี่ยจะต้องช่วยกันตีเพื่อที่ให้ผ่านแต่ละด่านครับ อั่งเปากองทัพหรือกิลด์ประจำวันนะครับ ตรงนี้จะได้เงินแล้วก็ตาบริจาคกองทัพรวมถึงตำลึงครับ สามอย่างที่จะได้นี้เนี่ยได้เยอะหรือน้อยอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับ ภารกิจการบริจาคกองทัพครับ เพื่อนๆในกิลด์จะต้องช่วยกันบริจาค เมื่อแต้มบริจาคครบตามกล่อง เราก็จะได้กล่องนั้นได้นะครับ กล่องที่จะได้ตำลึงคือเราจะต้องช่วยกันบริจาคให้ได้ 320 แต้มนะครับ รูปหล่อกองทัพ การหล่อรูปปั้นกองทัพ จะแบ่งเป็นเหล็ก ทองแดง เงินแล้วก็ทองคำครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยจะต่างกันมากครับ หินที่จะเอามาหลอมรูปปั้นเนี่ย เราจะได้มาจากการบริจาคในแต่ละครั้งนะครับ ยิ่งช่วยกันบริจาคเนี่ย เราจะยิ่งสามารถหลอมช่วยกันได้นะครับ น่าจะได้ตำลึงจากการดูคลิปนี้ได้มากพอสมควรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ